สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนนะคะ มีปัญหาเวลาอ่านนะคะ แบ่ง เว้นวรรคไม่ถูกไม่รู้จะแบ่งตรงไหนดีนะ นักเรียนโบ๊ทก็เหมือนกันนะคะ โบ๊ทมีวิธีที่โบ๊ทสอนแล้วก็โบ๊ททำด้วยตัวเอง มาบอกให้ฟังนะคะ มาดูเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะคะ โบ๊ทเลือกเรื่อง The Turnip นะคะ เอามาคุยกัน The Turnip เป็นเรื่องที่โบ๊ทให้นักเรียนอ่านนะคะ Turnip ก็คือเจ้าหัว ผักนะคะ สีม่วงๆโบ๊ทดูจากในการ์ตูนนะ อย่างประโยคที่เริ่มต้นนะคะ There were once two brothers who both served as soldiers. ตรงที่เราแบ่งได้คือ who who เนี่ย เป็นคำเชื่อมนะคะ เป็นเหมือน and อย่างเงี้ย so then but เป็น connector เป็น transition คำเหล่านี้เราแบ่งได้นะคะ There were once two brothers who both served as soldiers. เครื่องหมายวรรคตอนคอมมาตรงนี้นะคะ เราก็แบ่งได้หยุดได้นะคะ One of them was rich แบ่งได้นะคะ and the other poor มี and อีกตรงนี้นะคะ แบ่งได้ Then the poor one to escape from his poverty. ใครที่ไม่อยากแบ่งตามนี้ คุณจะแบ่งตามวิธีของคุณอ่านยาวๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าลมหายใจคุณได้ There were once two brothers who both served as soldiers. One of them was rich and the other poor. แบบนี้ก็ได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตคำที่มาด้วยกันต้องไปด้วยกันนะคะ คำที่มาด้วยกันต้องไปด้วยกันอย่างเช่น คำที่มี preposition ตามมา listen to listen to listen แล้วเอา to ไปไว้อีกฟากหนึ่งไม่ได้นะคะ ฟังไม่รู้เรื่อง listen to หรือคำที่เป็น adverb adjective adjective ต้องไปกับ noun adverb ต้องไปกับ verb นะคะ อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ Visibly grew bigger and bigger. Visibly อันนี้เป็น adverb ต้องมากับ grew visibly grew bigger and bigger อันนี้มันหยุด visibly เฉยๆนี้ อันนี้ฟังแล้วไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องเป็น visibly grew ต้องมาด้วยกันแบบนี้นะคะ visibly grew ประโยคนี้นะคะ The small turnips the small turnips small กับ turnip ต้องมาด้วยกันนะคะ จะเป็น the small แล้วหยุด turnips แบบนี้นะคะ ฟังแล้วไม่โดนเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่โบ๊ททำเองโบ๊ทฝึกเอง แล้วโบ๊ทก็แนะนำให้นักเรียนของโบ๊ทด้วยนะคะคำไหนที่มาด้วยกันต้องมาด้วยกัน adverb กับ verb adjective กับ noun Preposition กับคำที่เขาต้องใช้คู่กัน คำที่เป็นคำเชื่อมนะคะ connection connector transition เหล่านี้นะคะ หยุดได้ ตามตัวอย่างที่บอกไปนะคะ เท่านี้วันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจและเรียนอะไรได้บ้างเล็กๆน้อยๆจากโปรวันนี้นะจ๊ะ ขยันฝึกกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ